อุ้ยหาห้องไวจัดอันนี้พี่ชเวงนี่เขาเปลี่ยน skin แล้วใช่ไหมเนี่ยอันนั้นคือ skin เขาใช่ไหมนะทำไมเหมือนไม่ใช้ skin เลย
ยังครับ
สกิน
ไม่สวย
เอา
นิกา
skin ที่ทำให้แบบไม่ดูแพงแต่แพง
อ๋อ ตั้งสันไอไปเอา skin อื่นซะที่ทำให้ดูแพงแล้วก็ดูแพงเลยอ่ะ
ไม่หรอกแต่มันเด็ดเกินไง
คุณเห็นคนชื่อไอ้
เออ
Take Me Home Double Z V เลข2อะไรเนี่ยเหรอ ดู skin เขาแต่ละอันเนี่ยโอ้โหยังเวทอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นได้ไหนวะเนี่ย
skin ดูจะโหดนะ
เขาเขาขยันเล่นไงก็เขามีไป
แต่ไม่โหดเลยแต่นิด
เออ
เถอะ
ไม่ไปดูช่องนั้นเนาะเออ
ช่องอะไรช่องอันนั้น
อืม
ซองดูฮีด้วย
เมมเบอร์เมมเบอร์เออ เมมเบอร์ไงเออ
เอา หนึ่งตี้ฮะหนึ่งตี้
ก็ไหวครับผม ง่ายๆเลยฮะ
Hostile right here. Firing.
โอ้ผีเจ็บแล้วนะ
แต่โคเกือบตายแต่โคปั๊มยาว แต่โคในบ้านนี่มันโยมันที่จะออก
หมอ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 อยู่หันหมออยู่หัน
Frag out. Cracked an enemy shield.
ไปหาบักลีนไปหาบักลีน
หึ บักได้เตะกูลง10ว่ะ อ้วนเอ้ย
อืม ได้เลย
Reloading. Took care of that one.
ไปจิบไลเลยวะ โอ้โห
โอ้ยอยู่ข้างล่างตัวนึงก่อแตกจ้าผีก่อแตก
อืม โอ้ what the fuck bro
Sniper.
โอ้
เกิดได้ขึ้นมา
what the fuck bro
ไวหน่อยนะทีหลังนะ
เออ ครับขอตัวครับ
กันค่อนข้างชัดเจนแล้วสินะ
Fly, we've got
อืมก็ตอนละไปแบ่งซองอ้ายกันเป็นทั้งสี่ละ
เออโอ้เดอะฟังเบลอ
เออ what the fuck bro อายุซีเรียสลี่เลย
เล่ลี่ละหาเห็นไหมล่ะ
อืม บอก
Sniper stock here.
ลี่หาเห็นไปลี่เหรอ
อืมตามนั้นได้มีของมา อืม
อ๋อพี่เชฟเวกปิดไมค์ไปแล้ว
อืมได้
ย่างย่างใจย่างใจ
อ๋อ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 
ก็มีผู้สาว
เอ่อ
อืม
มีเสียงโดนแถวนี้นะ
Careful now. Hearing enemy activity this way.
อืม
มันเอาโดรนมาเปิดเสา เมืองนี้
จ้า
Watch out for enemies this way.
มามามา บักโดนเปิดเสาแล้วในวงอยู่
ผมยังเอ้ยโอ้โหตรงผมมีเลยนี่หว่า อย่าแล้วมันเห็นผมแล้วไม่นะ ผมต้องโดนด่าว่าลืมความแน่เลย
ไปทันบ่ตี มนเขาไปไหนบัดนั้น
ผมต้องโดนด่าว่าลืมความแน่
ถึงมันอยู่ดอกตี
ใส่วะ
อืม
ผมหนีออกมาแล้ว
ถึงอยู่ฝากคุณฝากของพี่อย่าง
ยิงโดนเลยยิงโดน นี่ขนาดผมยังไม่ตายผมยังโดนด่าว่าลืมความเลยอะ ตอนนี้ไปทันที
เดี๋ยวมันอยู่ไสล่ะบัดนี้หาเถอะ
ไปนู่น เร็ว
Enemy over there.
คือ
I wonder what they found.
ไปก็บอกแล้วสู่ อืม
Shop's open. For VIPs only. Tossing jump drive.
ตรงผมมี
Enemy here.
ตรงกติผมมีนะ
Reloading. Recharging my shields. Enemy shield. Reloading.
อืม มันฉีกดิ
ใช่ครับ มันบินมาแถว นี้
See an enemy.
อืม ยองมัน ออกวงไปนำ
ใช่ใช่เพื่อนมันเข้าตรงผมติ๊กแดงเลย มันเข้าตรงติ๊กแดงทำไมผมยังไม่เห็นใครเลยว่าได้ยินแต่เสียงปืน
อืมในเมืองนี่แหละ
Syringe here. Optics here. Mid-range.
อืม
Tango down.
ตีพี่ตีไหนวะ
หนึ่งสองสี่สองสี่
อีปีนี้ก็อยู่
I need
โอ้ติดกระจกหัวหามเลย
เมื่อไหร่วะเก็บไตตีนเนี่ย ระเบิดเหมือนปะนี่ระเบิดปะแล้ว
มันมีบ่มี
มันออกจากร้านไปเลย
บอบอ
Great shows.
เดี๋ยว
You've taken those. Anyone up for some?
ดึงระเบิดไปนะ โอ้ตีพูด
โอ้มาเนี่ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง งัดไม่ได้บักเก็ตนี่ เห็นหมดเลย เอา ครับ อืม
รอบข้างเราเพียบเลย ต้อง regroup
โอ้ มาสันหน่อยพอแตก แบกมึงจับตามสนองเลยวะไอ้เหี้ยแบกมาอยู่บ้าน
เฮ้ย
ในหูดิ
งับ
สวยไอ้
ก็แตกก็แตกเออเอา
สวย
สวย
เนี่ย
ไอ้สวย
เย็ดเค
Come on, I still need you.
โอ้ย
Nice work.
กำลังจอบเลย
เก่งเทกระโดดมาแตกอยู่ตอนแรก
เอา นั่นแหละไปดมแก๊สนั่นแหละ
รอสิ
<laughs> หนืดไงหนืดไง
สาพานระเบิดมูดึกไห้ก็ปังระเบิดมูอย่างแบบนี้
เออ
แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จบด้วยดีไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
สวัสดีครับ happy ending ครับผม
ผม ผมไม่ล้มหรอกถ้าบอกกันหนึ่งไม่แย่งกระเป๋า
อืมคือไปพูดนอกกันเลย
ทำไมตัวไก่ไก่
เออ มันอันนั้นไงมันฝังใจไง เออมีบอกแย่งกระเป๋า ปกติผมจะเป็นคนแย่งคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมฝังใจ
เออหนึ่งหนึ่งเอามาได้ดิเห็นป่ะดิเห็นป่ะดิ
เนี่ย วิดตาเหรอ ตั้งเลย
ผมเป็นพี่ป้าของผมผมไม่เดินไปช้าแล้ว
เออ
วาย
งอนงอนเลยเห็นป่ะดิ
เออเดี๋ยวปีนบัวโอ้ย อืมเปิดให้แล้วไง เออ รอคนเข้า
ว่าเลด เกมของแม่งฟู่หวดว่ะ
Extended heavy mag here. Level 3.
แม่งด้วย
ใช่ไงก็
ของหลายกะจม
เฮ้ย
ของหาบ่พอกะจม โอ้ย
Target down.
เออตก
มัน
Locking in the door.
โอ้ติดตึงเลย
หนืดหนืดหนืด
ไม่ใช่ละ
อืม
แก๊สแน่นอน
การเหลือ2 วิ
ไม่ใช่ว่ะ
เก่ง
ตามมันไปตามมันน่ะ
ซ้ำแล้ว
เพื่อค้างรถนั่นละ
ผมซ้ำไปสองตัวละ
โอเค
เออ
มันบอกใครวะน่ะ ตี้ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
แมนแมนแมน มันโดดไปตัวโดดมันโดดสวนโดดสวนตัวหนึง บ้านนี้บ้านนี้
Cracked an enemy shield.
นี่ไอ้ยิงมันยิงมันเออ
แล้วเนี่ยละ
ยิงกันโดนต้อง
ต่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อย
Better finish off those.
เหลือตัวเดียว
1 minute until the ring closes, and everything here is gone for
มันสูบกันถือว่า มัน
แต่ว่าผมเอาตี้อื่นจะไปเนี่ยผมได้สามตัวตี้จะซ่า
นี่
เก็บของคือไงเก็บของเก็บของคือไง
Until the ring closes.
โดดไปแล้ว
Not much. Enemy down.
อยู่บน
เอ้ยผีผีอยู่มั้ย
ให้พี่เชเวกเลยพี่เชเวกไหว
บ่บ่พี่เกาะบ่พี่เกาะ
ไอ้บ้างไหมไหมผมตบมือนี่ปรบมือ ตีนี้ชุบ
Enemy there.
ตีท้ายชุบจะขึ้นแชมเปี้ยนตรงหน้าจอเราหรือเปล่าท่านผู้ชมมาลุ้นกันนะ
อืม
นี่ zipline แล้วเขาไม่พลาด
อะไรเปล่า บ่
บอก
บ่กล้า
เอ้ยเราเล่นในวงได้ดิเราดักแถวนี้ได้นะเนี่ย
Over there.
อืมผมไม่ว่อง
ลองดักแถวนี้ดูก่อนนะ อยากรู้ว่าได้หรือเปล่า
เออ
นี่ถ่ายเทคไม่โฮม นี่ โอ้แฟลกกันไม่ชื่อ
หนังกอง
พี่มอสข้าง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 
เออ อันนี้ขางกองเลยเลย
เราดักแถวนี้ได้นะเพราะยังไงมันก็ต้องเข้าวง
เอ อย่างหนึ่งกับย่างน้ำหนาย่างหนึ่งไปหลีอยู่หลังข้าไต
<laughs> ไอ้ leader ไว้ leader ไว้
อ้อมได้วะเด้
แม่นบ่มันออมได้บ่เพราะ
นั่นแหละ
มัน
มันออมได้เด้
อ้อมแต่วงห้าแล้วนะ
ไม่รู้ว่า
มันผมว่ามัน
มานี่มันมา
อ้อมไม่ได้วะ
เนี่ย
นี่มันอยู่นี่นี่
อ้อมได้บ่แบบเข้าไป
ครบครบครบ
ผมว่ามันไม่รู้เดี๋ยวผมตีไปว่าอ้อมไม่ได้วะ
มันมีสามตัวตัวซีใช่ปะ
มีแค่นี้หรือเปล่า
เออออกมาได้ออกมาได้อยู่หันละอยู่หันละ
โอเค มีแผนกเช็คแมปด้วย
เออครบสี่แล้วครบสี่แล้วเออ
อย่าออนแอร์ด้วยนะ เนี่ยตรงนี้คือ แก๊ปแก๊ป ขึ้น
ล่มล่ม ล่มล่มแล้วตัวเดียวแล้วตัวเดียว พูดแล้วตัวเดียวจะพูดอะ
ตัวเดียวมันจะอยู่ในได้นะ
เฮ้ยสิตายวงเลยสิตายวงละ
ตายวองเลย
ไปเพื่อน นี่ละแดนไพรสนาม
โอ้โห
นี่คือสงครามนะเว้ย
ช้าใหม่เนี่ย
ขอบคุณพี่เอกาพี่หุ่นยนต์ด้วยไอ้หนู
ขอบคุณทำไมอ่ะ
ไม่ได้พวก พี่เขาเองแย่นะเว้ย
อ๋อ อะไรเนี่ย9 คิวอะไรของคุณเนี่ย
แต่ฮาเบะมันคือแบ่งเป็นสองฝั่งวะ
ก้าวไกล ไง
<laughs> มันคือซ้ำๆกันวะ
แบ่งเป็นสองที นี่คือเราเนี่ยเอาลงไฮไลท์ได้เลย
ฮะ อ๋อลงไฮไลท์ด้วยเหรออ๋อ
เอาลงไฮไลท์เดี๋ยวไปนวดข้าวหนึ่งไปนวดข้าวหนึ่งเหรียญก่อน